นี่
มื้อนี้มาหยังครับมื้อนี้
พามาใส่เอียนครับ กับคุณหัวบัวครับ
โอ้เซียนเปอร์อยากกินหัวบัวจะพามาขุดหัวบัวครับ
นี่ เหยื่อตะกะแตนครับ
ใส่ใส่เอียนพร้อม
เหยื่อตะกะแตนบ่เคยใช้นะครับเหยื่อตะกะแตน
สิลองเบิ่ง
บ่รู้ว่ามันสิกินบ่นะ
เพราะว่าเพราะว่าหาเหยื่อบ่ได้ไปไป
ไปครับ แม่นครับ
เห็นหูไว้แล้ว นะครับ พี่พี่พี่หูอยู่พี่
โอ้มันอยู่นี่นะครับ เก็บลูกออกก่อนนะครับ ตามมันกินครับ
รอมัน
รอก่อน ตามมันกินครับ
ฮะ
ยัง
บ่แม่น บ่แม่นว่ะ เสียบเสียบไปก่อนหูนี่เสียบใส่หูนี่เลย
เอาไว้ก่อน
บ่บ่บ่คือเขียดเนาะ
เออบ่คือเขียนอะไรวะ
มันเขียดสวบกลับแล้วนี่
ต้องโดนโดนยังไงบ้าง หูมันอยู่ไส
นั่นแหละ จกเบิ่งดิบ่
บุกล้าจกแล้วทำกันมั้ง
โอ้ย เดี๋ยวให้พ่อยกเหมือนกัน ทั้งลุ่มนี่
เจอแล้ว
เออไว้ให้ละ มัดไว้บัด
มัดไว้กำลังดีป่ะ
หูน้ำบ่หูเทิงแน่อยู่
โอ้โหเนี่ย
นั่นนั่น หูบักใหญ่เลย
โอ้ย
นี่
อย่าขายอย่าขายอย่าขายนะ
เออ มีปลาคอใหญ่ว่ะ
คอลาย โอ้ยห้องไหน
นั่นแหละมามาทางบังคับนี่แหละนั่นแหละ
เฮ้ยสวบแล้ว
เฮ้ย โอ้ยสวบกลับเลยครับ
สวบกลับเลย
สวบกลับเลยครับ มี
เฮ้ย เฮ้ยไหลแล้วไหลแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวครับคอยไหลครับ
ไหลแล้ว
โอ้โหสวบกลับเลยครับ
มัดไว้ก่อนครับ
มาให้มาให้กินครับ
เสือกมันหลุดมือ
ให้กินเลิกๆครับ
ให้กินก่อนนะครับ โอ้โหสวบกลับเลย
สวบกลับเลยดังจับเลย
เหยื่อเขียดครับ
เหยื่อเขียดเหยื่อเขียดกินแบบไวครับ
แม่นครับ
นะครับลากเสือกลงไปแล้วครับ
ลงไปแล้ว อ๋อ อ๋อ
คอยลากแล้วครับคอยลากเสือกลงไปแล้วครับ
กำลังกินอยู่นะครับตอนนี้
กำลังกินนะครับ
หาหูอื่นต่อครับ
รอรอสักครู่ครับเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกรอบนะครับ
โอ้โหสวบกลับเลยครับ
ตั้งตบเลย
โอ้
ไหลไหลไหล
ไหลแล้วครับไหลแล้ว
ไหลไหลครับ
เสือกไหล
ไหลไหลเรื่อยๆครับ
เสือกไหลครับ
โอ้
กินแบบไว
สุดยอดสุดยอดเหยื่อเขียด
สุดยอดครับสุดยอดเงี้ยเขียดสำคัญต้องหาเขียดก่อน
แม่นครับ
อยู่ป่ะลองดูครับ
อ่าอยู่ครับอยู่ครับ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
อยู่ครับอยู่
อยู่แล้วครับเซียนเปอร์ว่าอยู่แล้วครับ
อยู่ครับ
ถอดถอดออกเลยถอดออกเลยครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
นะครับ
อีกครั้งนึงครับ
ตัวนี้ก็ว่ารุ่นนะครับรุ่น เดี๋ยวนะโอ้โหเรียบ้ร้อยครับ
อยู่ครับขึ้นมาแล้วครับ โอ ย
ง่ายๆเลยครับ
ตัวนี้ง่ายๆเลยครับ
ง่ายๆเลยครับโอ้โหสบายครับ
สบายครับ โอ้โห
สองตัวเลยครับสวยเลยครับ
สองตัวครับ สวยๆครับ
สวยๆเลยครับ